สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่ นานเลยนะครับไม่ได้ออกด้วยกันพอดี ลุงกบติดโควิดครับผมโอ้ยยับเลย
หน้าตาก็หล่อ โจก็ติดสาวครับ
ลุงโจติดสาวนะครับ ติดหม้ออุ้ยอะไรกันก็ไม่รู้
จากหน้าโหดๆกลายเป็นหน้าตีมาแล้วตอนนี้
นกกระถ่ายขนนะครับ วันนี้ก็มาหมายแถวมาปูนะครับผมมีนกป่าขันอยู่ อันนี้เอาเปรียบนะครับเอาเปรียบเพื่อนใช้สองทางนะครับโอ้
พอดีสั่งทำ6ทางอยู่ครับตอนนี้ยังไม่มา
ไม่ใช้ฝีมือเลยนะครับลุงโจโอเคไปเลยครับมือไม้เริ่มสั่นแล้ว
ไป
ครับผม เรียกผมมาทำไมนี่ลุงโจ
ไม่รู้อะไรลุงกบ้
โอ ยกระหืดกระหอบ
ดิ้นด็อกแดกด็อกแดกอยู่นะ
อะไร เอ้า
เรียบร้อยเอ
โอ้ยมาแอบ้จับนกใส่ตอนไหนเนี่ย
ย <laughs>
เอ้าโอ้โหต่ออยู่บ้านคนน่ะนะ
มีบัวแต้มด้วยนะเนี่ยโอ้ตาย้แล้ว
โอ มีบัวแต้มอีก
ลุงกบคิดว่ายังไงพิจารณาหน่อยสองทางเนี่ยไม่เหมาะเนาะเอาสี่ทางเลยเนาะ
โอ้ เอาสี่ทางเหรอโอ้เพนียดหมานแท้ครับ
2 สัปดาห์2แต้มพอแล้ว
ออกสองรอบสองแต้มเลยนะครับ
น้ำหวาน
โอ้
โอ้โอ้โอ้ซากุระร่วงเลย
ลุงโจหมานแล้วนะครับ ว้าว โอ้มาต่ออยู่บ้านคนนี่นะครับบ้านเก่า โอ้ยหลังห้องน้ำ ตายแล้ว โอ้ พามาตั้งอยู่ในป่า
ต้องตาสีหรือเปล่าลุงกบ
โอ้ โอ้หมานแท้
เนี่ยเอาเปรียบลุงกบสุดเนี่ยสองทางเนี่ย
เอาเปรียบนะครับ ไม่นับแต้มนะครับแบบนี้เอาเปรียบกัน
เนาะ
ครับ โอ้
ตาเขียนกตาเขีย
นั่นน่ะเฮ้ย
โอ้
มีบัวแต้มไหมครับ
มีบัวข้างหลังบัวแต้มมีอยู่ นิดเดียว
นิดเดียว
เสียงเล็ก
เสียงเล็ก
เสียงเล็กโอ้โห
เมื่อ หมาอีกแล้วนะครับตาโจ
หาอีกแล้ว
เจ้าน้ำหวาน
น้ำหวานสงสัยต้องเอาเก็บไว้เป็นคู่น้ำหวานแล้วล่ะรู้แล้วตัวนี้ เดือดเหลือเกิน
น้ำหวานจัดอีกแล้ว
กบมีถุงไหมครับ
ไม่มีมีแต่ใส่นี่นี่
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวปลดนกสักครู่นะครับผม
ครับผม
ส่งงานนะครับ
นะครับ
วันนี้ก็1แต้ม เจ้าของบอกว่า
เก็บกบ
หลิ่วตันนะครับมีโอกาสเป็นหลิ่วตัน
อยู่ตันครับ ตัน 100% แน่นอนครับ
นะครับ 100%
ได้ยิน ถ้าไม่ตันก็เสียเหล้าให้ลุงกบคมหนึ่งครับ
เสียงเล็กหลิ่วตันนะครับจานโจจัด
แต่คงไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินลีไม่ได้กินหงไม่ได้กินเลสนั่นน่าจะเป็นเสียงซุน
<laughs> เสียงชุนหนึ่งกลมนะครับ บอกว่าถ้าไม่ใช่ตัน โอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ